สวัสดีค่ะ คลิปนี้ nana จะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องด้วยท่าโยคะเบื้องต้นแบบง่ายๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมดประมาณ 7 ท่านะคะ ท่าละ 5-10 ครั้งค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเหนื่อยพักก่อนได้เลยค่ะ เมตตาต่อร่างกายด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากนั่งขัดสมาธิเลยค่ะ มือวางที่เข่านะคะ หลับตาเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวไหล่ค่ะ นั่งหลังตรง หายใจเข้าออกไปปกติค่ะ ต่อไปค่ะ ชันเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้านะคะ แยกเท้าให้กว้างกว่าสะโพกเลยค่ะ นั่งหลังตรง ยกสองแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้านะคะ มือกดพื้น เขม่าท้อง กดตัวก้มลงไปเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกหลังยกสองแขนขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือลงไปกดที่พื้นด้านหลังสะโพก หันปลายนิ้วมือเข้าหาตัว ยกสะโพกขึ้นค่ะ เงยหน้ามองเพดาน เขม่าท้องเกร็งก้นต้นขาค่ะ วางก้นลง ยกสองแขนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลงด้านหน้า เขม่าท้องนะคะ ยกสองแขนขึ้น ลดมือกดพื้นด้านหลังแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะ เงยหน้ามองเพดาน อย่าลืมเกร็งหน้าท้องก้นต้นขาค่ะ ลง ยกสองแขนหายใจเข้า หายใจออกก้มด้านหน้าค่ะ เขม่าท้อง ขึ้น ลดมือกดพื้น ยกสะโพกขึ้น เงยหน้ามองเพดาน วางก้น ยกสองแขน หายใจเข้า ก้มลงด้านหน้าหายใจออก ยกหลังขึ้นหายใจเข้า มือกดพื้นด้านหลังยกสะโพกหายใจออก ลง ยกแขนขึ้น ก้มด้านหน้าหายใจออก เขม่าท้องด้วยค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนยกหลัง หายใจออกมือกดพื้นยกสะโพก วางก้นลง คลายมือออกมาค่ะ เก็บขากลับมาด้านหน้านะคะ ชันเข่าเท้าชิดมือกอดเข่าหายใจเข้าค่ะยืดอก หายใจออกลดคอลงมา ท่าต่อไปยืดขาซ้ายออกไปมือจับฝ่าเท้าขวาค่ะ ชันเข่าขวาไว้นะคะ ใครขาตึงมากจับข้อเท้าค่ะ หายใจเข้ายกขาขวาเหยียดให้ตึง เขม่าท้องยืดอกยืดหลัง หายใจออกลดขาลงค่ะ ขึ้น ตามองเท้า ยืดหลังค่ะ เขม่าท้อง ลง ยกขาขึ้น ลดขาลง ใครตึงมากเอาผ้าคล้องฝ่าเท้าแล้วยกได้นะคะ ขึ้น ลง ขึ้นอีกครั้งค่ะ ลดขาลงมาชันเข่าเอาไว้ค่ะ แขนซ้ายกอดหัวเข่าขวาเอาไว้นะคะ กอดให้ถึงศอก มือขวาวางที่ข้อศอกค่ะ ยืดแขนขวาบิดไปด้านหลังตามองมือขวาหายใจออก หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกยืดแขนบิดไปด้านหลัง กลับด้านหน้ามือวางศอก หายใจเข้าแล้วหายใจออกบิด หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกยืดแขนแล้วบิดไปด้านหลัง กลับด้านหน้ามือวางข้อศอก ยืดแขนบิดไปอีกหนึ่งครั้ง กลับด้านหน้าค่ะ ลดมือ คลายมือออกมานะคะ กดข้อศอกลงไปที่พื้นด้านหลัง ข้อศอกแนวเดียวกับหัวไหล่ยืดอกค่ะ เข่าขวายังชันอยู่ ยกขาซ้าย 45 องศาตามองเท้า ลง ยกขาขึ้นค่ะ หายใจเข้าเกร็งท้องนะคะ หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะ ยกขาขึ้น หายใจออกลง อีก2ครั้งค่ะ ขึ้น ลง ยกขาขึ้น วางขาลง ข้อศอกกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ เหยียดขาสองข้างออกไปให้ตึงเท้าชิด สองแขนยกขึ้นชิดหูหายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องโน้มตัวไปด้านหน้าเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกหลังยกสองแขน หายใจออกลดมือชันเข่าซ้ายมือจับฝ่าเท้าหรือข้อเท้านะคะ หรือเอาผ้าคล้องค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายเหยียดให้ตึงตามองที่เท้าเขม่าท้องค่ะ ลง ขึ้น พยายามนั่งหลังตรงยืดอกยืดหลังค่ะ ลง ยกขาขึ้น ยืดให้น่องตึงเท่าที่ได้ค่ะ งอเข่าลง อีก2ครั้ง ขึ้น ลง ยกขาขึ้น ลดขาลงมาค่ะ ชันเข่าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ข้อศอกขวากอดหัวเข่าให้แน่นมือซ้ายวางทับข้อศอกไว้ค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกยืดแขนซ้ายบิดไปด้านหลังมองตามมือซ้าย หายใจเข้าบิดกลับด้านหน้า หายใจออกยืดแขนซ้ายบิดไปด้านหลังค่ะ บิดให้ตึงเลยนะคะ กลับ หายใจเข้าแล้วหายใจออกบิดค่ะ หายใจเข้ากลับ หายใจออกยืดแขนบิดไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับ อีกหนึ่งครั้งค่ะ บิด กลับด้านหน้า ลดมือวาง คลายมือออกมาค่ะ วางข้อศอกลงไปที่พื้นด้านหลังนะคะ ชันเข่าซ้ายเอาไว้ขาขวาเหยียดตึงค่ะ ยืดอก หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น 45 องศา ลง ขึ้น ลง ยกขาขึ้นค่ะ วางขาลง อีก2ครั้ง ขึ้น ลง หายใจเข้ายก หายใจออกลง มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง เหยียดขาสองข้างตึงเท้าชิด ยกสองแขนหายใจเข้า หายใจออกพับตัวด้านหน้าเขม่วท้อง กดหน้าลงเท่าที่ได้ หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น หายใจออกกางแขนลดมือ เก็บขากลับเข้ามาขัดสมาธิชั้นเดียวค่ะ ใครขัดไม่ได้นะคะ ดึงเข้ามาขัดสมาธิแบบไม่ซ้อนเข่าก็ได้ มือวางที่เข่าค่ะ ยกแขนซ้ายหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงตัวลงทางขวา ใครไหวงอข้อศอกวางลงไปที่พื้น หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดมือ แขนขวายกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอียงลงด้านซ้ายค่ะ ขึ้น ลดแขนลง แขนซ้ายยก เอียงลงทางขวา ขึ้น ลง แขนขวายกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอียงลงด้านซ้ายค่ะ ขึ้น ลดแขน แขนซ้ายยกขึ้น เอียงลงทางขวา ใครไหวงอศอกลงไป ทำเท่าที่ได้นะคะ ขึ้น ลดแขนลง แขนขวายกขึ้นค่ะ เอียงลงทางซ้าย กดก้นกดหัวเข่าไว้นะคะ ขึ้น ลดมือลงมาค่ะ ไต่มือไปด้านหน้าค่ะ กดตัวก้มลงด้านหน้าเท่าที่ไหว มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง หลับตาหายใจเข้า และหายใจออกค่ะ ท่าต่อไปค่ะ แยกขาสองข้างออกไปให้กว้าง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ขยับก้นให้ดี หายใจเข้าค่ะ หายใจออกไต่มือไปด้านหน้านะคะ งอข้อศอกวางลงที่พื้น ทำเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกไต่มือไปทางด้านซ้าย กดตัวหาขาซ้ายเท่าที่ไหว หายใจเข้าขึ้น บิดกลับค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกไต่มือไปทางขวา กดตัวหาขาเท่าที่ได้ หายใจเข้าเงยหน้า แล้วหายใจออกบิดกลับตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกไต่ไปทางซ้าย กดตัวก้มเขม่วท้องนะคะ ขึ้นแล้วบิดกลับค่ะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกบิดไปทางขวา ไต่มือไปค่ะ ไปเท่าที่ได้นะคะ ไม่ฝืนกล้ามเนื้อเนาะ เอาแค่ที่เราตึง กลับตรงกลาง ไปทางซ้ายค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เขม่วท้องกดตัวลงเท่าที่ไหว ขึ้นแล้วบิดกลับ ไต่ไปทางขวาค่ะ กลับตรงกลาง กดตัวเขม่วท้องค้างท่านิ่ง ตามองตรงไปด้านหน้าค่ะ พยายามไม่โก่งหลังนะคะ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง เก็บขากลับเข้ามาฝ่าเท้าประกบ มือล็อกนิ้วหัวแม่เท้าค่ะ งอข้อศอกหายใจเข้ายืดอกเงยหน้า หายใจออกงอข้อศอกหนีบลำตัว ก้มลงด้านหน้าเท่าที่ได้ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หลังตรงผ่อนลมหายใจออก คลายมือออกไปค่ะ แล้วชันเข่าเท้าชิด พับแขนกอดเข่าไว้ค่ะ นั่งหลังตรง หลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึกค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ